หลังมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในสื่อสังคมออนไลน์นะครับกรณีที่ให้นักท่องเที่ยวสามารถให้อาหารจระเข้ได้อย่างน่าหวาดเสียวที่จังหวัดชลบุรี วันนี้เจ้าของฟาร์มครับพาทั้งสื่อมวลชนแล้วก็เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบเพื่อยืนยันถึงความปลอดภัยครับ
เจ้าของอาณาจักรช้างจังหวัดชลบุรีกำลังสาธิตวิธีการให้อาหารจระเข้ในบ่อเพื่อคลายข้อสงสัยว่านี่เป็นกิจกรรมของที่นี่จริงๆหรือไม่ การให้อาหารจระเข้ด้วยการที่นักท่องเที่ยวนำเหยื่อผูกติดกับเบ็ดถือเป็นหนึ่งในไฮไลท์เพื่อให้นักท่องเที่ยวสัมผัสแรงจระเข้ดึงเหยื่อจากมือเปิดให้บริการมาแล้วกว่า 14 ปี ที่นี่มีบ่อจระเข้2บ่อบ่อใหญ่ขนาด 38 ไร่มีจระเข้ 3,000 ตัว เรือที่ใช้มีรูปร่างคล้ายกับกรงลอยน้ำ เจ้าของบอกว่าเป็นเรือจดสิทธิบัตรความปลอดภัยสูง ดัดแปลงมาจากเรือบรรเทาสาธารณภัยให้เหมาะกับการให้อาหารจระเข้โดยเฉพาะ ต่อให้ทุบให้แตกเรือก็ไม่จม
ถ้าทุบให้แตกเรือก็ไม่มีวันจมนะครับ แต่ผมบอกไม่ได้เพราะผมจดลิขสิทธิ์ทางปัญญาไว้นะครับ ตอนนี้ก็ขอปิดไว้ก่อน ก็คือว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะครับ ผมเรียนเลยว่าถ้าน้ำหนักเนี่ยนักท่องเที่ยวที่เรือผมให้ลงไปเนี่ย15 คน คนละ 80 กิโล เอาตีเป็น100ไปเลยนะครับ เท่ากับ 1,500 กิโล น้ำหนักมาตรฐานของเรือที่จุได้เนี่ย 8,000 กิโลกับ 1,500 กิโลเรือจะทรุดหรือเรือจะจมไหม ไม่จม
วันนี้ไม่ได้มีแต่สื่อมวลชนที่เข้าไปตรวจสอบเท่านั้น เพราะยังมีเจ้าหน้าที่ในท้องถิ่นทั้งในอำเภอ ตำรวจและทหารเข้าไปตรวจสอบด้วย ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีเปิดเผยว่าจากการตรวจสอบระบบความปลอดภัยและใบอนุญาตต่างๆพบว่ามีการขออย่างถูกต้อง ประวัติไม่เคยเกิดอุบัติเหตุกับนักท่องเที่ยว ขณะเดียวกันได้มีการทดลองแผนเผชิญเหตุลำเลียงผู้โดยสารกรณีเรือเกิดปัญหาหลังจากทดลองแล้วเสร็จเจ้าหน้าที่ไม่พบปัญหาด้านความปลอดภัยจึงได้กำชับให้ทางอาณาจักรช้างพัทยาจัดทำป้ายเตือนนักท่องเที่ยวและการแต่งตัวของพนักงานให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นเท่านั้น
อันไหนที่เราชี้แนะไว้อย่างกำลังเขาชี้แนะแผนเผชิญเหตุเวลาเกิดเหตุครั้งนี้จริงๆแล้วมันไม่ได้ลึกเยอะแยะนะไปแค่5 เมตรเขาก็จะมีเรือมีสลิงดึงเข้ามาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอุบัติเหตุก็จะ มีแผนมีขั้นตอนอยู่แล้ว ปัญหาว่าอุปกรณ์ต่างๆเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เราจะตรวจดูอีกทีนะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัย
สำหรับอาณาจักรช้างพัทยาเปิดให้บริการมากว่า 14 ปีแล้ว มีพื้นที่กว่า 1,000 ไร่ มีบ่อจระเข้ 2 บ่อ บ่อใหญ่มีขนาด 38 ไร่ มีจระเข้ 3,000 ตัว อีกบ่อมีพื้นที่ 10 ไร่ ที่ผ่านมาเคยมีสื่อมวลชนเคยมานำเสนอการท่องเที่ยวสุดแปลกแหวกแนวแบบนี้มาแล้วหลายครั้ง